ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาดูรีวิวเส้นทางนะครับจากอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ จะมุ่งหน้าไป จังหวัดเลยนะครับซึ่งช่วงที่ ผมบันทึกวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ กำลังจะเข้าสู่ พื้นที่ของอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน นะครับ แล้วก็จะผ่านป่าดงลานนะครับ ซึ่งเริ่มจากจุดนี้นี่ก็จะเป็นถนน เลนสวนนะครับ2เลนนะครับ ตอนนี้ผม กำลังเดินทาง ใช้เส้นทางถนนหมายเลข201นะครับ ช่วง ที่จะผ่าน พื้นที่ของป่าดงลานหรือว่าเขต อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับถ้า เข้าใจไม่ผิดนะครับ <laughs> ก็จะมีระยะทางอยู่ประมาณ20กว่ากิโล20 กิโลโดยประมาณนี้ครับ ซึ่ง บริเวณนี้นะครับ ผมใช้ เครือข่ายโทรศัพท์ของ เจ้าหลักนะครับ แต่ก็สัญญาณจะ บางช่วง จะไม่มีนะครับจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะครับ สังเกตได้ว่าพอเข้ามา ใกล้ พื้นที่ของเขตอุทยาน แห่งชาติภูผาม่านนะครับด้านนี้นะครับ ฝั่งขวามือนี่จะเป็นป่าดงลานนะครับเป็นป่าดงลาน โซนนี้นี่ก็จะเป็นป่านะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ จะเป็นถนนเลนสวนนะครับเส้นนี้นี่ จากอำเภอชุมแพไปจังหวัดเลยนี่ส่วนใหญ่จะเป็นถนน4เลนแล้วนะครับแต่จะมีช่วงที่ขับผ่านเขตป่าดงลานนี่แหละครับที่จะเป็น2เลนนะครับ เลนสวนก็จะมีไหลทางอยู่ แต่เส้นทางช่วงนี้ส่วนใหญ่เป็น4เลนแล้วนะครับ ก็จะมีบางช่วงที่เป็นเลนสวน2เลนแบบนี้นะครับก็ ใช้ความระมัดระวัง เมื่อสักครู่นะครับป้าย ข้างหน้าบอก อีก3กิโลเมตรครับ ทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน บริเวณนี้นะครับจะเป็นพื้นที่เขตรอยต่อจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดเลยนะครับ ก็จะมีใบลานนะครับเป็นต้นไม้ดึกดำบรรพ์ ช่วงฤดูหนาวนี่จะเป็นช่วงไฮซีซั่นนะครับของ จังหวัดเลยแล้วก็ทางพื้นที่ทางแถบอีสานหรือว่าจะขึ้นไปเหนือนะครับ แล้วก็เป็นช่วงปีใหม่ด้วยนะครับรถจะเยอะนะครับ ถ้าเป็นช่วงมกรานี่ก็จะ ท่านก็อาจจะถ้าใช้เส้นทางนี้ก็จะเจอรถบรรทุกอ้อยนะฮะ ก็ต้องระมัดระวัง ถือว่าแชร์ประสบการณ์กันครับ ในการเดินทางในการใช้ถนนใช้รถ ด้านหน้าก็คงจะเป็นทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับ ช่วงนี้ก็บรรยากาศดีเลยนะครับถ้าสำหรับใครที่ เป็นสายแคมปิ้งนะครับ โอ้โหนี่ก็จะมี รถของน่าจะเป็นผู้ที่จะมาเที่ยวนะครับมองเข้าไปก็มีรถจอดอยู่หลายคันเหมือนกันนะครับ สภาพป่าของช่วงหน้าหนาวครับก็ยังมีความเขียวเพราะเพิ่งผ่านฤดูฝนมานะครับ แต่ถ้าท่านขับ ผ่านมาบริเวณนี้ในช่วงหน้าแล้งนี่อาจจะเจอไฟป่านะครับ ก็แล้วแต่ว่า แล้วแต่ฤดูกาลของเขาแหละครับถ้าเป็นช่วงนี้ก็จะดูเขียวอยู่ ถ้ามาตอนเช้าๆนี่ ช่วงหน้าหนาวนะครับท่านอาจจะ เจอหมอกถ้าเจอหมอกลงจัดนี่จะ ทัศนวิสัยจะไม่ค่อย มองเห็นได้ระยะใกล้นะครับแถวนี้ครับ ตรงป่านี่แหละครับที่หมอกลงเยอะ ซึ่งผมก็ เคยผ่านมาตอนเช้า เมื่อหลายปีก่อนนะครับ ก็เจอหมอกลงจัดก็ วันนี้ก็ เส้นนี้นี่ปริมาณรถ ถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะ เป็นเลนสวน ก็เป็นสายหลักนะครับจากจังหวัดเลย จะไปขอนแก่นจะไปชัยภูมิจะไปกรุงเทพ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าสักนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวาก็จะเป็น ปลูกมา หลายสิบปีแล้วล่ะครับ ด้านหน้านี่ ปริมาณรถทั้งขา ขึ้นและขา ล่องลงมานี่เยอะเลยนะครับ ก็จะประมาณ 20 กิโล ที่จะวิ่งอยู่ในเขตป่าดงลานแล้วก็พื้นที่ อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับรอยต่อจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดเลยนะครับ พอมันเป็นพื้นที่รอยต่อหรือว่ามันเป็นพื้นที่ ของป่านะครับของอุทยานแห่งชาติหรือ เป็นป่าสงวน ดงลาน คือการขยายพื้นผิวจราจรเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ ยากหน่อยนะครับมันจะต้อง มีการ ประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมครับ สังเกตได้เลยนะครับเวลาถนนที่ผ่านเขตอุทยานแห่งชาติหรือผ่านป่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าไม่ จำเป็นหรือว่า ถ้าไม่มีเหตุผลสมควรจริงๆเขาก็จะ ไม่ขยายถนนนะครับเขาก็จะ พยายามที่จะคงพื้นที่ป่าไว้ให้ได้เยอะ อย่างถ้าเป็นเส้นจากชุมแพไปน้ำหนาวนะครับ ช่วงที่ขึ้นน้ำหนาวก็จะเป็นทาง2เลนเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นช่วงที่ผ่านป่านี่ถนนก็จะแคบนะครับ ก็จะ ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่หรือใช้ถนน โอ้โห ป้ายกรวยเตือนนี้ กระชั้นชิดนะครับ มาตรฐานไทยๆครับ ประชาชนก็ต้องระมัดระวังกันเองอะครับ นี่ก็จะเป็นพื้นที่ป่านะครับ สถานี วัฒนวิจัยดงลาน พื้นที่ของกรมป่าไม้ รถขาลงนะครับโอ้โหมา เยอะเลยนะครับ ก็ติดกันมาเป็นสายเลย แต่ก็ยังทำความเร็วกันได้ ไม่ถึงว่า ตอนนี้ก็จะลงเขานะครับ ลงเขายาว 5 กิโลเมตรนะครับ ถ้าผ่าน ช่วงตรงนี้ไปก็จะเป็นเขตจังหวัดเลยล่ะครับ การขับรถใน ถนนที่เป็นเลนสวนหรือว่า เป็นทางโค้งทางเขาครับ ก็สังเกตป้ายเตือน สังเกตเส้นเหลืองเส้นทึบ หรือเป็นเส้นประนะครับ จะขึ้นแซงแล้วก็ ใช้การประมวลของผู้ขับขี่เองด้วยครับ ว่าควรจะแซงไหม จะขึ้นทีแซงได้คันเดียวหรือจะ แซงยาวๆอย่างเงี้ย ถ้าแซงยาวๆก็ต้องเป็นทางตรงนะครับ ที่ทัศนวิสัยมองเห็นได้ไกลนะฮะ แต่เป็นช่วงโค้งนี่ก็ช่วงอับมุมนี่ก็ ไม่ควรแซงนะครับ ตรงด้านหน้านี้จะเป็น ศาลเจ้าปู่หลุบนะครับ ตรงซ้ายมือ โอ้จริงๆตั้งใจว่าจะถ่ายให้ติดผานกเขานะครับ แต่วันนี้สภาพอากาศ ไม่เป็นใจครับ ท้องฟ้ามันเป็นฟ้าหลัวครับมันไม่ได้ใส มัน อ่ะ ถึงแล้วถึงแล้ว อ๋อถึงแล้ว โอ้โห แต่ว่าต้นไม้และใบไม้นี่บังผานกเขานะครับไม่เห็น เอาไว้ถ้ามีโอกาส น่าจะเป็นช่วงหน้า ผ่านพ้นหน้าหนาวแล้วครับ ถ้าขับจากตรงนี้ถึงจะมองเห็นผานกเขาได้ชัด อ๋อ ตรงนี้นะครับผานกเขานะครับถ้าคนพื้นที่เขาอาจจะเรียกว่าเป็นผานางนอนนะครับ จะ แต่ดูแล้วมัน ต้นไม้บังนะครับ มันจะมีลักษณะเหมือนผู้หญิงนอนนะครับ อันนี้ คนพื้นที่นะครับผู้เฒ่าผู้แก่บางคนเขาก็ยังเรียกว่าผานางนอนนะครับ ข้างบนนะครับจะเหมือนผู้หญิงนอนหงายนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะฮะ ก็คือผานกเขานั่นแหละนะครับ ปู่ย่าตายายนะครับ เล่ากันมาสมัย ก็ไม่รู้ว่า สมัยไหนครับแต่ คือเขาบอกว่า จริงๆผานกเขาอ่ะความสูงของยอดผานี่จะสูงกว่า ปัจจุบันนี้นะครับ แล้วรู้สึก จะมีการทลายหรือพังลงมานะครับ อันนี้เป็นคำบอกเล่าของคนเฒ่า ของผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเขาก็เล่ามา ซึ่งเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ว่าจริงเท็จแค่ไหน ถ้าผ่านช่วงนี้ไปแล้วก็จะเป็น เขตจังหวัดเลยครับจะมีลำน้ำพองนะครับ ลำน้ำพองจะมีสะพานข้าม น้ำพองนี่ก็จะไหลมาจากภูกระดึงนะครับไหลไป ทางด้านตะวันออก ขณะนี้ก็เวลา 4 โมง จะ4:20นะครับ จะเริ่มเย็นแล้ว และตรงนี้นี่อยู่ด้านที่ผา บังแสงแดดนะครับ ก็จะร่มรื่น เดี๋ยวสักหน่อยก็จะสุดเขตทางลงเขาแล้วครับ ก็จะเข้า สู่ บ้านผานกเขา สะพานด้านหน้าครับก็จะเป็นแม่น้ำพองนะครับ เป็นลำน้ำพองเป็น เส้นแบ่งเขตจังหวัดเลยกับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ช่วงลำน้ำพองช่วงที่เหนือเขื่อนอุบลรัตน์นี่ก็จะไม่ได้เป็นลำน้ำที่ใหญ่อะไรมากนะครับ ก็ตรงนี้แหละครับคือสะพานข้ามแม่น้ำพอง หน้าแล้งนี่น้ำใสเลยนะครับลำน้ำพองเนี่ย โอเคครับตอนนี้เราก็เข้าสู่เขตจังหวัดเลยแล้วนะครับ ภูเขาสูงด้านหน้าใหญ่ๆ ตรงนู้นนะครับ คือภูกระดึงนะครับภูกระดึง โอเคครับสำหรับรีวิวเส้นทางหมายเลข201นะครับช่วงที่ผ่าน ป่าดงลาน อุทยานแห่งชาติภูผาม่านผานกเขานะครับผมขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ